Một cái. 有没有ông nhập đâu? Đi đi tiền khai.
โถลูกไปเล่นยังไงคะเนี่ย หัวถึงไปติดเก้าอี้แบบนั้นได้ งานนี้เดือดร้อนไปถึงผู้ปกครอง ต้องหาวิธีเอาน้องออกจากเก้าอี้ให้ได้ค่ะ
Chỉ tao có một chân giáo quay cái gì để phải tai bây giờ và cái gì bị phản là đây quay cái ta cái đây cao cái quay hay thế đây.
ดูไปก็ลุ้นไปนะคะคุณผู้ชม งานนี้คุณลุงทั้งสองท่านก็ใจเย็นมากๆ ค่อยๆหมุน ค่อยๆขยับ เพื่อให้เก้าอี้ตรงกับตำแหน่งที่จะสามารถเอาออกได้
Con nói đi nhà con nè.
Pindah lah, pindah lah, pindah lah,
Mấy, cái gì mấy gì này.
pindah lah, thằng đi nè, thằng đó là nhà ba, nhà ba, con tôi tháo là, con tôi cháu câu, đứng sao là.
ทางด้านหนูน้อยก็ใจเย็นมากๆเลยค่ะ ไม่ร้องไห้โวยวายเลยนะคะ ฮึบฮึบอดทนหน่อยนะจ๊ะหนูน้อย ใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูกันชัดๆค่ะ คุณลุงให้น้องค่อยๆยกมือขึ้นมานะคะ แล้วยังไงต่อคะ ฮึบฮึบมันมาได้ฝั่งเดียวค่ะ คุณลุงขาอีกฝั่งหนึ่งมันขึ้นมาไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยคุณลุงให้น้องยืนขึ้นแล้วค่ะ อ๋อ เขาพยายามให้น้องลุกขึ้น เพื่อที่จะได้ค่อยๆขยับเก้าอี้ลงมาทางด้านลำตัวนั่นเองค่ะ โอ้โห ไอเดียดีมากๆ ใจเย็นนะคะหนูน้อย ใกล้จะได้ออกไปจากเก้าอี้นี้แล้ว
Halo.
张生。
Phải không? Phân thì yêu là.
你看嘛，放你的来看咱们气这个了。
Ừ, nó dia mau buat kita bentak fai tak kita fai tak nyak kok.
讲。
Nha mà, nha mà mình fai tak gì mà cái fai nha mà fai hay chứ.
mình biết gì có phong gì cho tăng à? Này con đi.
เย้ ออกมาได้แล้วค่ะ งานนี้ต้องนับถือความใจเย็นของคุณลุงในคลิปทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่ค่อยๆเอาน้องออกมาได้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ และน้องก็ไม่ร้องไห้เลยล่ะค่ะ แล้วอย่าไปเล่นอะไรแบบนี้อีกนะจ๊ะหนูน้อย ครั้งหน้าอาจไม่โชคดีแบบนี้แล้วนะ